สวัสดีค่ะ เนียนเป็นเชฟวันนี้ขอเสนอเมนู เส้นจันท์ผัดซีอิ๊ว หมูหมักนุ่ม เส้นไม่เละ หอมกลิ่นคั่วกระทะ รสชาติกลมกล่อมด้วยผงอร่อยเชฟนอร์ทมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ นำเส้นจันท์อบแห้งมาแช่น้ำเพื่อให้เส้นนิ่มขึ้น แล้วรอนำไปผัดนะคะ ต่อมานำผักคะน้ามาหั่นแฉลบ นำกระเทียมมาสับให้พอหยาบ และนำเนื้อหมูมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาหมักหมูกันต่อค่ะ นำซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำมันงา น้ำมันพืช น้ำตาลทราย น้ำเปล่า แป้งมัน และเบกกิ้งโซดาใส่ลงในชามผสม จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันดี แล้วนำไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณ 15 นาทีนะคะ ต่อมาเรามาคลุกเส้นกันค่ะ นำเส้นจันทร์ที่นิ่มแล้วมาคลุกเคล้ากับซีอิ๊วดำให้ทั่วเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำมันและกระเทียมลงไปผัดให้มีกลิ่นหอม ตามด้วยหมูหมัก ผัดให้หมูสุกและขึ้นสีเล็กน้อยเลยนะคะ จากนั้นใส่ไข่เป็ดลงไปคั่วให้เคลือบหมู ตามด้วยเส้นจันทร์ในขั้นตอนนี้สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปผัดเพื่อช่วยให้เส้นนิ่มขึ้นได้นะคะ เมื่อได้ความสุกของเส้นตามต้องการแล้วก็ใส่ผักคะน้าตามลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผงอร่อยเชฟนอร์ทค่ะ ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เส้นจันท์ผัดซีอิ๊ว หมูหมักนุ่ม เส้นไม่เละ หอมกลิ่นคั่วกระทะ รสชาติกลมกล่อมสไตล์เชฟนอร์ทกันแล้วค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ